ขยันจริงๆเลยนะผู้พัฒนาเซิร์ฟนี้เนี่ยกราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ Toilet Tower Defense อัปเดต EP ที่ 62 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ใน EP 62 นะครับ มีทั้งด่านใหม่ Helicopter Bomb น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม เป็นเครื่องบินปล่อยระเบิดนะครับ ตาม episode ที่ 62 เลย แล้วก็เราสามารถเลือกความยากของแต่ละด่านที่เราเล่นได้นะครับ แล้วก็เจ้า 2 ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Toilet ที่หน้าตาเหมือนคนคุณผู้ชม น่าจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Mutant หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว Mutant 2.0 อ๋อ จริงด้วยนะครับ ในแต่ละด่านเขาเอาป้ายความยากของแต่ละด่านออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถเข้าไปเลือกระดับความยากได้เองในด่านเลยคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้าตัวด่านใหม่กันหน่อยดีกว่า Palm Paradise เข้ามาในสู่ตัวเกมครับคุณผู้ชม มีให้เลือกความยากตั้งแต่ Easy จนถึง Nightmare เลย เราลองเป็นNightmare เลยแล้วกันนะครับ มีทั้งหมด 50 wave เลือกไง อ๋อ กดโหวตด้านล่าง โห คุณผู้ชม ด่านใหม่ใหญ่มาก ดูดิ <laughs> ทางค่อนข้างยาวเลยนะครับ โอ้ มีอ้อม อ๋อ ถึงที่ได้ชื่อว่า Palm Paradise ใช่ไหม เพราะว่าตรงกลางมีต้นปาล์มอยู่ ดูดิ ด่าน โอ้โห วนไปนู่นเลยอะแล้วก็มาซับซ้อนตรงนี้อีกอะโอเค wave แรกเดี๋ยวเราก็ปล่อยผ่านไปก่อน แล้วก็วางตัวฟาร์มเงินก่อน น่าจะเป็นด่านนี้นะครับ ที่เจ้าตัว Mutant แล้วก็ตัวทิ้งระเบิดตัวใหม่ที่จะออกมาคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาตอน wave ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน อ่ะ ได้เงินแล้ว เดี๋ยวผมวางเจ้าตัว TV Woman ไว้บริเวณตรงนี้แล้วกัน TV Woman เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม ราคา 99 Robux ถือว่าเป็นตัวใช้ประโยชน์ในช่วงเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อาจจะฆ่าไม่หมดหรอก แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ อัปเกรดสักนิดนึง อ๋อ อัปเกรดไม่ได้ฮะ ใช้เงิน 500 อ่ะ อัปเกรดเป็นเลเวล 2 โอเค damage เท่านี้ก็แรงขึ้นมานิดนึงแล้ว ดูดิคุณผู้ชม ไอตัวจาก wave แรกเนี่ยยังเข้ามาไม่ถึงในตัวฐานของเราเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันด่านมันใหญ่มากอ่ะคุณผู้ชม ดูดิ โห ด่านค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ เราอาจจะต้องวางเจ้า Dark Speakerman นิดนึง แล้วก็เอา up ไป ตัวนี้เป็นตัวที่ตีค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ในช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็สำหรับเจ้าตัวอันตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะ Dancing Speakerman ใช่ไหม Woman ตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าความสามารถมันคืออะไร มันมีความสามารถในการสะท้อน damage ได้ด้วยคุณผู้ชม อันตัวนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Mutant คุณผู้ชม ออกมาประมาณ wave ที่ 7 ใช่ไหม เฮ้ย ใช้ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไหวไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าแพ้ไม่ชนะหรือไม่ชนะก็ช่างมันเถอะนะ <laughs> เราแค่มารีวิวด่านให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน โอเค เราอาจจะวาง Dancing Speakerman Woman เอาไว้บริเวณตรงนี้แล้วกัน ชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงคุณผู้ชม กว่าจะเรียกชื่อได้แต่ละตัว ใช้เวลาในการนึกนานไปหน่อย อ่ะ อาจจะวาง Dark Speakerman ไว้ตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับช่วยในการตี โอ้ยตังค์ไม่พอซะด้วย ตอนนี้เราควรที่จะอัพเจ้าตัวเงินก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเราได้เงินค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะอัพเป็นเลเวล2ให้หมดก่อนทุกตัวใช้เงินตัวละ300บาทผมไม่รู้ว่าหลังจากอัปเดตมาใหม่แล้วเนี่ยมันจะ lag แล้วก็จะค้างเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหวังว่าเขาจะแก้ตรงส่วนนี้นะ เพราะว่าที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนี่ยเพราะว่ามัน lag เนี่ยแหละคุณผู้ชมก็เลยเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับ เลยรอให้เขาแก้ก่อนดีกว่า โอ้ย <laughs> มันหลุดไปได้อะโอ้แล้วผมไม่ได้เอา Mech Cameraman มาซะด้วยนะจะชนะไหมเนี่ยอ่ะอัพ TV Woman นิดนึงคุณผู้ชมโอ้ยโดน stun อีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะฆ่าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่อ๋อ damage มัน 5,000 ตีทีเดียวตายเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอด อ่ะอัพ TV Woman ให้ตันดีกว่านะครับดูดิเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะตัวเนี้ยคุณผู้ชม สามารถทำ damage เป็น AOE แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงเลยผมไม่ได้มารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะ มีกันแล้วแหละส่วนใหญ่เพราะว่ามันราคาไม่แพงมากสำหรับคนที่เติมเล่นนะครับเราอาจจะเอาเงินมาอัพจะส่วนของเจ้าตัว ผลิตเงินนิดนึงคุณผู้ชม อุ๊ยเจ้าตัวนี้มาแล้วผมไม่ชอบเจ้าตัวนี้เลยอ่ะมันชอบทำตัวละครเราหายอ่ะคุณผู้ชม แย่แย่แย่ อุ้ยนี่ไงเห็นไหม ช็อตเมื่อกี้นะครับคือเจ้าตัว นี่ดูดิเป็นการสะท้อน damage กลับไปอ่ะคุณผู้ชม เจ๋งมาก ใน EP ที่แล้วผมไม่รู้นะว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้อ่ะ <laughs> เป็นการสะท้อนการ stun กลับไปได้นะครับโหถือว่าสุดยอดอ๋อแต่ว่าไม่สามารถจัดการพวกเลเซอร์ได้เพราะว่าเลเซอร์มันสะท้อนไม่ได้ใช่ไหม อ้าว <laughs> ตัวอะไรหลุดเข้าไปเนี่ยแพ้เฉยเลย มารอบนี้ขอแก้มือใหม่ดีกว่า รอบนี้ผมไปเอาเจ้า Mech Cameraman มาแล้วคุณผู้ชม <laughs> รอบที่แล้วเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย ตัวฟาร์มเงินตัวที่ 4 โอเค ทีนี้เราก็มาไล่อัพเจ้า Dark Speakerman ให้เต็มกันดีกว่าคุณผู้ชม ตอนนี้เราวางเจ้าตัวเงินครบแล้ว ไม่รู้ว่าเทคนิคนี้ที่ผมเคยใช้ในด่านต่างๆที่เคยเล่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้ได้ในด่านใหม่ที่อัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ต้องลองดูนิดนึงคุณผู้ชม ผมจะใช้เจ้า Dark Speakerman นะครับในการวางในช่วงต้นเกมแล้วก็อัพให้มันตันเลยนะครับโอ้ยแต่ว่าหลุดไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ยจะไหวหรือเปล่า อ่ะอัพเป็นเลเวลตันเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตันนี่นะยังเหลืออีก1เวล โอ้ยหลุดกันไปเยอะเลยหลุดกันไปเยอะเลย โอเคเอาเป็นเวลตันแล้วก็เดี๋ยวเราเอามากันตรงนี้สักตัวหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่ามันหลุดมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเราอาจจะต้องมาอัพตัวผลิตเงินนิดนึงนะครับโอเคตอนนี้ตัวผลิตเงินเราก็เป็นเวล2หมดแล้ว อาจจะวางเจ้า Dark Speaker Man เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม อ่ะ จะได้ช่วยๆกันตี แล้วก็เดี๋ยวเราวางเจ้า Mech Cameraman มาช่วยหน่อยดีกว่า ผมว่า Mech Cameraman เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ ผมคิดว่าในความรู้สึกส่วนตัวคือผมรู้สึกว่ามันเก่งกว่าเจ้า Laser Car รู้สึกว่าตัวนั้นผมลองใช้แล้ว ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่สู้เจ้าตัว Mech Cameraman ไม่ได้ เคยพูดไปหรือยังในเรื่องนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน พูดแล้วพูดอีกได้ไม่เป็นไร เอ้ย พออัพ Mech Cameraman จนเวลตันแล้วค่อนข้างเก่งขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม อ่ะเราอาจจะต้องเอาตังมาอัพเจ้าส่วนของตัวผลิตเงินเพิ่มอีกสักนิดนึงให้เป็นเวล3ให้หมดดีกว่า โอ้เดี๋ยวนะ บริเวณตรงนี้เขาจะฆ่าเจ้าตัว Mutant ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เลือดเราค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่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  <laughs> มันไม่ไหว เดี๋ยวนะ วางเจ้าตัวนี้เพิ่มนิดนึง โอ้ยโดน stun อีก <laughs> แพ้ไหมเนี่ย เฮ้ย แพ้หรือเปล่า เอ้ย ยังรอดอยู่ แม่ ผมชอบความสามารถเจ้าตัวนี้จริงๆเลยคุณผู้ชม สะท้อน missile กลับไปได้ด้วยอ่ะ <laughs> เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใน EP ที่แล้วผมบอกว่าน้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมขอถอนคำพูดเลยแล้วกัน <laughs> เก่งมากเก่งมาก โอ้ยจะกันเจ้าพวกนี้ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อาจจะต้องเอาตัวมาล่อนิดนึง โอ้ <laughs> ไม่น่าไหวแล้วแหละจริงๆ <laughs> โอเคครับสำหรับอัปเดต Toilet Tower Defense EP ที่ 62 ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาลองเล่นในด่านใหม่ให้ดูกันแบบคร่าวๆแหมแผนเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะต้องลองไปหาวิธีแผนใหม่ในการมาเล่นด่าน Insane ในด่านใหม่ให้ชนะกันหน่อยดีกว่า ไม่ได้เล่นนานเครื่องมันฝืดๆนิดนึงคุณผู้ชม ลืมแผนลืมวิธีการเล่นลืมแผนการไปหมดแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ